มีหม้อด้วยนี่หม้อหม้อนะครับหม้อ อันนี้ก็เตาปิ้งนะเตาปิ้งย่างเอ้ดูดินะ เตาปิ้งย่างนะครับข้างล่างก็เป็นเตาอบไมโครเวฟ โอ้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ก็ยังเก่าแล้วจะเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนไปนะ นี่คือมีเครื่อง ทำขนมด้วยนะทำขนม ถ้วยชามเพียบอ่าถ้วยชามเพียบนะ มีหม้อจะทำอะไรกุ๊กตงก๋วยเตี๋ยวตู้เย็นนะมีของข้างใน ตุนไว้เป็นวัตถุดิบนะฮะสามารถที่จะทำได้หม้อหุงข้าวก็มี เตาแก๊สไปเพิ่งไปใส่มาแล้วเนี่ยสามร้อยยี่สิบนะ อ่าก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันแก๊สแพงก็ไม่เป็นไร นะนี่ครัว นี่ยังไม่เรียบร้อยนะครับในซิงค์ล้างจานยังไม่เรียบร้อยเออไปดูแค่นี้ก่อน นะครับอืมเป็นครัวคุณหลวงนะครับครัวคุณหลวง เร็วๆนี้นะครับเร็วนี้อีกไม่นานเกินรอครับ นะครัว อ่า นี่อยู่เบื้องหลังนะเบื้องหลังนะครับแต่ถ้าเบื้องหน้าแล้วอาจจะเป็นอาหารที่สวยงามและอร่อยนะครับนี่คือเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังครัวนะครับ อาจจะไม่สวยงามแต่เราจะจัดใหม่ฮะจัดให้มันดูดีหน่อยฮะให้มันโล่งๆหน่อย นะฮะแยกเป็นสัดส่วนนะอุปกรณ์วัสดุอะไรต่างๆนะฮะ นี่คือครัวคุณหลวงครับครัวคุณหลวงติดตามเร็วๆนี้ coming soon <laughs> สวัสดีครับ